สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีวันนี้เรามาร่วมงานเทศกาลหุ่นฟางนกของจังหวัดชัยนาทของเรานะครับชัยนาทเป็นจังหวัดที่เล็กแต่น่ารักนะครับ มีสิ่งสวยงามมีสิ่งมหัศจรรย์หลายหลายสิ่งที่เกินความคาดหวังนะครับถ้าท่านผู้ชมรายการหรือนักท่องเที่ยวใดที่มีวันหยุดลาพักร้อนวันหยุดครั้งใดขอให้นึกถึงจังหวัดชัยนาทเป็นจังหวัดที่มาท่องเที่ยวแล้วคุ้มค่ามีธรรมชาติที่สวยสดงดงาม มีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของ ภาคกลางตอนบนนะครับก็คือสวนนกชัยนาทในขณะนี้เราได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทนะครับที่จะมาร่วมออกรายการกับเรานะครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับท่านรองสวัสดีครับ
ครับผมอยากจะ สอบถามทางท่านนายกว่า
ครับผม
แนวคิดของท่านที่ได้ดำเนินการในเรื่องการพัฒนาสวนนกให้เป็นแหล่งเรียนรู้
ครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะพัฒนาสู่อาเซียนเนี่ยนะครับ
ครับผม
มีแนวคิดยังไงบ้างครับ
ครับสวนนกจังหวัดชัยนาทเราถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของภาคกลางตอนบนนะครับ
ครับ
ซึ่งอยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทครับถือว่าอยู่ในความดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเราต้องเล็งเห็นสนองนโยบายรัฐบาลก็คือนำพาสู่อาเซียน
ค่ะ ท้องถิ่น ครับ
ครับเราก็มีการต้อนรับนะครับในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นป้ายต่างๆ หรือแหล่งท่องเที่ยวที่จะชี้มาที่สวนชัยนาทเนี่ยก็จะมี
ครับ
ภาษา
ครับ
อาเซียนหลายๆประเทศ
อ่ะ ฮะ
เพื่อจะมาศึกษาเพราะสวนนกของเราเป็นแหล่งเรียนรู้เรียกว่าคลังแห่งความรู้ นอกจากจะมีนกแล้วยังมีพิพิธภัณฑ์ไข่ซึ่งอยู่ข้างหลัง
ครับ
มีศูนย์พันธุ์ปลา
ฮะ
นะครับ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราได้นะครับจะให้แหล่งนักท่องเที่ยวหรือชาวอาเซียนได้มาเที่ยวในประเทศของเราและก็สวนนกของเราด้วยครับ
อาเซียน ครับ ในส่วนนี้นะครับอยากสอบถามเพิ่มเติมว่าเราเนี่ยนะครับเป็นเมืองแห่งภูมิปัญญา
ครับผม
ในการต่อยอดภูมิปัญญาต่างๆในเรื่องของว่าทำข้าวนะฮะ
ครับผม
เราเป็นเมืองต้นแบบของข้าวพันธุ์ดีที่สุดในประเทศไทย
ครับผม ครับผม
ก็คือที่นางลือท่าชัยนะครับในการต่อยอดตรงนี้เนี่ยนะครับงานเทศกาลหุ่นฟางนกของเราเนี่ยจัดมาทุกปี
ครับผม ครับผม
และสิ่งสำคัญที่ทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยได้ ต่อยอดและพัฒนามาตลอดเนี่ยนะครับอยากสอบถามว่าในส่วนที่การพัฒนาในเรื่องของภูมิปัญญาวันนี้เนี่ยฮะงาน มหกรรมหุ่นฟางนกของเราเนี่ยเรามีอะไรเพิ่มเติมในปีนี้ครับ
ครับ มีหลายหุ่นฟางนกเนี่ยถือว่าคนทั้งประเทศรู้จักอยู่แล้วแล้วเราจะจัดงานทุกปีในเดือนกุมภาพันธ์โดยส่วนมากจะตรงกับเทศกาลตรุษจีน
ครับ ครับ
ใกล้ๆกันตลอดนะครับเพราะฉะนั้นจะรู้กันว่าปีหนึ่งเนี่ยจังหวัดชัยนาทจะจัดงานมหกรรมหุ่นฟางนก
ฮะ
ทางอบจ.ก็มีส่วนร่วมด้วยโดยในปีนี้เราจัดประกวดพิเศษนิดหนึ่งคือจัดประกวด สาวงามสวนนกชัยนาทหรือมิสชัยนาทเบิร์ดปาร์คนะครับซึ่งจะจัดเป็นปีแรกแล้วจะจัดปีต่อๆไป
โอ้โห ฮะ
โดยการเปิด open ให้สาวงามทั้งประเทศเข้ามา เพื่อจะโปรโมทนะครับจังหวัดของเรา
ครับ อื
นะครับเราถึงเอาคนนอกมาประกวดด้วยนะครับ
ม ครับนะในส่วนนี้นะครับถ้าผู้ใดสนใจที่อยากจะเข้ามา สมัครนะฮะ
สมัครครับผม
ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ที่สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทครับ
ครับ วันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกมากนะครับที่ร่วมออกรายการกับเราครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ